สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับ รถสวยสภาพดี ราคาไม่แพงอีกเช่นเคยครับ คันนี้ขายเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รถเก๋ง Toyota ท้ายโด่งปี เก้าสี่ ครับ สภาพดีพร้อมเอาไปใช้งานได้เลย วิ่งทางไกลได้สบาย ความร้อนนิ่งๆ ไม่มีปัญหาครับ วิ่งยาวๆสบายเลยทีเดียว เครื่องฟิตครับ สตาร์ทติดง่าย เครื่อง สาม เอส ระบบหัวฉีด ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ เครื่องสดๆ พวงมาลัย power เลี้ยวสุดไม่ดัง เบาสบาย เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีครับ ช่วงล่างเลี้ยวไม่ดัง เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุด แอร์เย็นฉ่ำ บอดี้สวยๆ สีสันยังเงาครับ ยังเงางาม หลังคาเรียบๆ ไม่บุ๋มไม่ผุ สภาพดีพร้อมใช้ต่อได้เลย ราคาไม่แพงอย่างนี้นะครับ คุ้มๆ แล้วยังดิสเบรกทั้งสี่ล้อด้วยนะครับ แม็กก็ยังสวยครับ แม็กขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบเอ็ด ยังใช้ได้อีกหลายปี กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานครับ ปกติระบบไฟฟ้า ภาษี หกเจ็ด นะครับ กคหกเจ็ด ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบครบ สีสันเงาฉ่ำครับ ทำมาใหม่ๆไม่นาน รอบคันยังสวย แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ไฟส่องสว่างที่ประตูยังติดใช้ได้ครับ รถสมบูรณ์ เจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดี แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสะอาด วิทยุมีฟังครับ ไม่มีเหงา ห้องเครื่องสะอาดเดิม คันหน้าเดิมบาง ภายในเป็นเบาะผ้าครับ เบาะผ้าไม่ขาด ฟูๆ ไม่แฟบ เอาไปใช้ต่อได้เลยครับ ในราคาสุดคุ้มอย่างเงี้ยครับ สนใจติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะครับ นัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายได้ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งถึงที่เลยนะครับ คุ้มๆเลยทีเดียวครับ อำนวยความสะดวกกันสุดๆ ภายในก็ยังสมบูรณ์ครบๆ พวงมาลัยแต่ง ใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ครับ สวยคุ้มค่าครับคันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ